มาค่ะพี่น้อง น้องพรจะพามากินหมากกะทันเนาะ บ้านน้องพรเอิ้นหมากกะทัน หรือว่ากุดชานั่นเองเนาะ ก็จะมีหมากกะทันนี้จ้า ลูกสวยๆ เลยนะคะ นี่น้องพรก็ไม่ได้ปลูกเองเนาะ น้องพรก็ไปซื้อมา แล้วก็อันนี้ก็กินกับพริกเกลือเนาะ พริกเกลือน้องพรก็ทำเองเด้อ พริกเกลือเนาะ น้องพรเอาใส่กะปินำเด้อนะ นี่น้องพรใส่กะปิไปนำเนาะ มาเลยเด้อ น้องพรจะพากินเนาะ นี่ เอาลูกดิบๆ ก่อนเนาะ เสียงกรอบ คุยไปเลย นี่พริกเกลือ เปรี้ยว ลองลูกสุกเบิ่งเนาะ หวาน ลูกสุกหวาน แต่ก็กินกับพริกเกลือเนาะ พริกเกลือมีกะปิ มีกะปินำ ก็มีเม็ดเนาะ เม็ดก็จะเอาออกเนาะ เราก็จะบ่กินเม็ดมัน ลูกนี้สวยๆ งามๆ เลย แซ่บ หวานอมเปรี้ยวเนาะ รสชาติกินกับพริกเกลือพอดีเลย มาเด้อพี่น้องเนาะ มากินกับน้องพรเนาะ มากินหมากทันกับน้องพรเนาะ หมากทัน ลูกดิบก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ เนาะ กินกับพริกเกลือก็เข้ากัน เข้ากันพอดีเลย แซ่บๆ เนาะ เมล็ดใหญ่เนาะ มาเด้อ มากินกับน้องพรเนาะ แซ่บๆ นำกัน แซ่บอีหลี คุยไปเลย แจ่วกะปิ มา มา น้องพรแบ่งเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ สามารถมาหยิบไปกินได้เลยเนาะ มีพริกเกลือให้พร้อมเนาะ มีพริกเกลือให้พร้อมเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้องพรเนาะ น้องพรก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อ บ๊ายบาย